ต้องบอกว่าตั้งแต่ระบบปฏิบัติการ iOS ของ Apple นะครับได้มีการอัปเกรดในเรื่องของความเป็นส่วนตัวใหม่ตั้งแต่ iOS เวอร์ชัน 14.5 ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข้อมูลที่น่าสนใจปล่อยออกมานะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Apple เนี่ยมันได้ส่งผลกระทบต่อรายรับของบริษัท Social Media ยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Snapchat YouTube นะครับที่พวกเขาเนี่ยรายรับลดลงไปประมาณเกือบ 10,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับสำหรับใน EP นี้มาว่ากันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากที่ข่าวก่อนหน้านี้นะครับข่าวใหญ่เลยทีเดียวมีการทะเลาะกันระหว่าง Facebook เองกับ Apple นะครับเรื่องของการปรับเรื่องนโยบายความเป็นส่วนตัวใหม่ที่จะมาคอย tracking ติดตามข้อมูลผู้ใช้งานในแอปนะครับซึ่งทาง Apple เองเนี่ยได้ปรับpolicy ในส่วนนี้ใหม่นะครับต้องได้รับความยินยอมจากผู้ใช้นะครับต้องมีการกดยอมรับก่อนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผู้บริโภคนะครับเพราะว่าไม่ต้องมา tracking ข้อมูลต่างๆของเราข้อมูลส่วนตัวของเราไปแบบฟรีๆเหมือนเคยนะครับที่แต่ก่อนเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีการได้รับความยินยอมจากผู้ใช้งานเลยถือว่า Apple เนี่ยทำส่วนนี้ได้ดีนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเขาค่อนข้างแคร์เรื่องของความเป็นส่วนตัวของข้อมูลของลูกค้าของพวกเขาเนื่องจากทาง Apple เองเนี่ยก็ไม่ได้หารายได้หลักนะครับจากการโฆษณาที่นำข้อมูลของผู้ใช้เนี่ยมาหารายได้เหล่านี้นั่นเองเหมือนกับฝั่งของเครือข่าย Social Media ไม่ว่าจะเป็นยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook Twitter Snap YouTube เองนะครับที่ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็ใช้ข้อมูลต่างๆที่ พฤติกรรมต่างๆของเรานะครับทั้งพฤติกรรมบนโลกออนไลน์การค้นหาการเข้าไปท่องอีเมลท่องเว็บหรือว่าการดูวิดีโอ YouTube ต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาแทบจะทั้งสิ้น ซึ่งแน่นอนว่าการปรับครั้งใหม่ของ Apple เนี่ยมันก็ส่งผลโดยตรงนะครับกับ บริษัทเหล่านี้ที่หารายได้จากโฆษณาเพราะว่า ความแม่นยำของการสร้างโฆษณาหรือการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเนี่ยสำหรับผู้ใช้งาน iOS มันจะลดลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยการลงโฆษณาใน Facebook เนี่ยมันไม่แม่นยำเหมือนเคยและมันราคาสูงขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเข้าไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการจริงๆได้เหมือนในอดีตต่อไป ซึ่งก็อย่างที่ทาง Facebook กล่าวออกมานะครับ เรื่องนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ SME ต่างๆนะครับ ที่ใช้เครือข่ายโฆษณาของ Facebook ในการสร้างแคมเปญโฆษณาต่างๆ ไปยังกลุ่มเป้าหมายของพวกเขานะครับ ซึ่งมันเห็นได้ชัดนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มต่างๆ ที่ผมเข้าไปจอยอยู่ที่เกี่ยวกับการยิงโฆษณาใน Facebook เองเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าความแม่นยำเนี่ยมันลดลงในฝั่งของ iOS นะครับ ซึ่งผลกระทบมันก็เป็นลูกโซ่ต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อโฆษณามันไม่แม่นยำเหมือนอดีตต่อไป คนที่จะลงโฆษณาเนี่ยมันก็ต้อง พิจารณาอย่างถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นในการอัดเม็ดเงินโฆษณาลงไปนะครับ ซึ่งมันสอดรับกับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการโฆษณานะครับที่ได้วิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องนี้ที่กล่าวว่าบริษัทโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเผชิญกับปัญหาทันทีนะครับหลังจากการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Apple ในครั้งนี้รายได้จากโฆษณาลดลง 12% ในช่วง 2 ไตรมาสที่ผ่านมาเกือบหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่ที่ราวๆ 9.85 พันล้านดอลลาร์ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆตัวอย่างบริษัทเครือข่ายน้องใหม่อย่าง Snap หรือ Snapchat นั่นเองนะครับที่หุ้นลดลง 22% ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากผลประกอบการในไตรมาสที่3เนี่ยน่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งแน่นอนมันมาจากนโยบายความเป็นส่วนตัวใหม่ของ Apple โดยทาง Evan Spiegel CEO ของ Snap เนี่ยก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่า iPhone เนี่ยมันมีผลต่อโฆษณามากกว่าที่ทางบริษัทเองได้คาดไว้นะครับมันส่งผลกระทบรุนแรงกับพวกเขามากๆมีคำกล่าวจาก Spiegel เองนะครับที่น่าสนใจมากๆเขาได้กล่าวว่าในขณะที่เราคาดการณ์ว่าธุรกิจจะหยุดชะงักในระดับหนึ่งเพียงเท่านั้นแต่โซลูชันการวัดผลแบบใหม่ที่ Apple ทำเนี่ยมันไม่สามารถตอบโจทย์ของเราได้นะครับทำให้พันธมิตรโฆษณาของเราสามารถวัดและจัดการแคมเปญโฆษณาสำหรับลูกค้าที่ใช้ iOS ได้ยากขึ้น มีการศึกษาข้อมูลนะครับหลังจากที่ทาง iOS เนี่ยได้ทำการปรับนโยบายนี้รายงานจากสื่ออย่าง Financial Times นะครับได้กล่าวว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกไม่รับนะครับไม่รับการเข้ามา tracking โฆษณาจากผู้ลงโฆษณาซึ่งก็แน่นอนนะครับมันส่งผลต่อความแม่นยำโดยตรง จากแพลตฟอร์มต่างๆที่กล่าวไปข้างต้นนะครับที่ใช้ข้อมูลของลูกค้าในการลงโฆษณาแม้กระทั่งโฆษณาของ Apple เองด้วยซ้ำนะครับที่มียอดที่ลดลงเพราะว่า Apple ก็แคร์ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของข้อมูลมากกว่าบริษัทอื่นๆนะครับซึ่งหลังจาก Apple ประกาศออกมาเนี่ยเรายังไม่เห็นท่าทีของ Google เลยนะครับว่า Android ระบบปฏิบัติการอีกแห่งที่ถือว่ามีฐานลูกค้าที่ใหญ่มากๆเหมือนกันนะครับก็ยังไม่มาจัดการในเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เดาไม่ยากนะครับว่าทำไม Google ไม่ได้ทำแบบที่ Apple ทำเพราะพวกเขาก็หารายได้จากข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้เหมือนกันนั่นเองนะครับทั้งเครือข่ายโฆษณา YouTube อีเมล ระบบ Ecosystem ทั้งหมดของ Google เนี่ยก็แทบจะมีการเก็บข้อมูลทุกอย่างนะครับ บางโปรแกรมอาจจะให้เราใช้ฟรีก็จริง อย่าง Google Map Google Earth ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลลูกค้าแทบจะทั้งสิ้นนะครับ มันส่งผลต่อรายได้โดยอ้อมให้กับ Google นั่นเองนะครับ แม้มันจะไม่สร้างรายได้โดยตรง Google Earth Google Map ที่ให้บริการฟรีๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็สร้างรายได้ให้กับ Google อยู่ดีนั่นเอง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าการผลักดันบริษัทไปสู่ Metaverse ของ Mark เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ เพราะว่าแน่นอนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเครือข่ายที่อาศัยการทำเงินบนแพลตฟอร์มของคนอื่น ก็คือแพลตฟอร์มหลักอย่าง iOS ซึ่งเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายใหม่ๆ อะไรก็ได้ที่มีผลกระทบต่อรายได้ของพวกเขาอย่างชัดเจนนะครับ ตัวอย่างครั้งนี้ปรับแค่ในเรื่องของนโยบายความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็เอฟเฟกต์สูง รายได้หายไปเกือบหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ทางมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเองเนี่ยผลักดันบริษัทเข้าสู่โลกเมตาเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ พวกเขาต้องการควบคุมทุกอย่างด้วยตัวของพวกเขาเองหากพวกเขาสร้างแพลตฟอร์ม Metaverse ออกมา พวกเขาก็ใช้ Ecosystem ทั้งหมดของเขานะครับ ไม่ต้องพึ่ง Apple ไม่ต้องพึ่งมือถืออีกต่อไป เขาอาจจะใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็น Oculus สามารถทำทุกอย่างได้ผ่าน Ecosystem ของ Facebook ทั้งหมดนั่นเอง ไม่ต้องพึ่งแพลตฟอร์มอื่น ที่ไม่มีความแน่นอนในอนาคตอีกต่อไปนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของนโยบายความเป็นส่วนตัวของ iPhone นะครับ กับผลกระทบต่อเครือข่ายโฆษณาต่างๆในแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ที่ยังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ Line แอดที่ @thradol @THARADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ